เมื่อการฆ่ามันอยู่ในสายเลือด แต่มันผิดกฎหมาย จะทำยังไงให้มันกลายเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ดังนั้นจึงต้องขอความช่วยเหลือจากครอบครัว สวัสดีครับ ผมแอดมินอัตตาหิ วันนี้ผมมีภาพยนตร์สยองขวัญมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า The Family ตระกูลโฉดโหดไม่ยั้ง แต่ก่อนที่จะไปรับชม ขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่องดูอะไรดีด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น ชายคนหนึ่งพูดถึงเรื่องของการฆ่าที่มันมีอยู่ในสายเลือดของพวกเขา และมันได้กลายเป็นธุรกิจ เมื่อพี่ชายเจคอบลงมือฆ่าพ่อและแม่ของเขาเอง และในตอนนี้เขากำลังพัฒนาธุรกิจนี้ให้ขึ้นไปอีกขั้น หญิงสาวเซ็กซี่2คนกำลังเล่นเกมจริงหรือกล้ากันอยู่ เจนนี่ถูกดอนน่าถามว่าเธอยังไม่เคยมีเซ็กเลยใช่ไหม เจนนี่ก็ตอบว่าใช่ เกมต่อไปเจนนี่เป็นคนถามบ้าง เลยให้ดอนน่าเลือกว่าจะเอาจริงหรือกล้า ดอนน่าเลือกกล้า เจนนี่เลยให้เธอลงไปที่ห้องใต้ดินเป็นเวลา1นาที แต่แล้วภาพก็ตัดกลายเป็นดอนน่าได้รับบาดเจ็บจนปากสั่น ส่วนเจนนี่ถูกทำร้ายจนแน่นิ่ง ก่อนจะถูกลากไป ข่าวการหายตัวไปของเจนนี่และดอนน่าถูกพาดหัวในหน้าหนังสือพิมพ์ ชายคนหนึ่งชื่อว่าเออถูกตั้งข้อหาสงสัยว่าเป็นฆาตกร แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอ คืนหนึ่งกลุ่มวัยรุ่นชายหญิง3คนรถเสียอยู่ที่ตีนเขา เดินมาเจอบ้านหลังหนึ่ง จึงเคาะเรียกขอความช่วยเหลือ สักพักรีเบคก้าก็เดินมาเปิดประตู ทั้ง3คนเลยขอใช้โทรศัพท์ รีเบคก้าเลยบอกให้พวกเขาเข้ามาในบ้านก่อน เพราะมันดึกมากแล้ว เมื่อเข้าไปก็พบกับมาเรียหญิงสาวอีกคนในชุดสายเดี่ยวถือมีดไว้ในมือ จู่ๆหนึ่งในสามก็ถามขึ้นมาว่า ผู้หญิง2คนมาทำอะไรที่บ้านนี้ดึกๆ มาเรียเธอก็เลยยิ้มแล้วบอกว่ากำลังจะไปอาบน้ำ ดีแลนกับหนุ่มหัวตั้งก็ร่าเริงขึ้นมาทันที ลูบี้ถามถึงโทรศัพท์ แต่ก็ไม่มีใครตอบ ในตอนนั้นเองก็มีชายตัวสูงหัวแหลมเดินโผล่มาทักทายทั้ง3คน รีเบคก้าเลยแนะนำว่าชายหัวแหลมคนนี้ชื่อว่าเจสันวิลเลียม ทำงานอยู่ที่เรือนจำ แต่วิลเลียมก็ไม่ได้ภูมิใจกับงานที่ทำสักเท่าไหร่ เพราะเขาเป็นลูกหลานของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นฆาตกร ตอนนั้นเองมาเรียก็ถอดเสื้อและกางเกงในเปลือยทั้งตัวโดยไม่สนใจว่าชายหนุ่ม2คนกำลังมองเธออยู่ ก่อนจะลงไปอาบน้ำในอ่าง รีเบคก้าเลยชวนทั้ง3คนดูหนังที่พ่อแม่เธอเป็นคนสร้าง กลับไปที่นักสืบบ๊อบบี้และผู้ช่วยมาติน มาสอบถามข้อมูลกับแอมเบอร์เรื่องของเจนนี่กับดอนน่าแต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยเต็มใจจะตอบเท่าไหร่ แอมเบอร์ให้ข้อมูลกับนักสืบเรื่องข้อความบางอย่าง แต่นักสืบก็ขอตัวกลับ ในขณะที่แอมเบอร์กำลังล้างจานอยู่นั้นหมาของเธอก็เห่าเสียงดังขึ้นมา เหมือนมีใครอยู่นอกบ้าน ตัดกลับไปที่บ้านรีเบคก้า ดีแลน ลูบี้ และหนุ่มหัวตั้ง ทั้ง3คนกำลังนั่งดูหนังสยองขวัญ ที่รีเบคก้าเปิดให้ดูอย่างลุ้นระทึก ส่วนที่บ้านของแอมเบอร์ เธอถูกจับมัดนอนอยู่บนเตียง ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล โดยชายร่างอ้วนตัวใหญ่หัวเถิกที่ต่อว่าเธอเรื่องที่เธอว่าเขา เธอพยายามขอโทษไปพร้อมกับขอร้องเขาให้ปล่อยเธอ แต่เขาก็ไม่ปล่อย แถมยังสั่งให้เธอมองและยิ้มให้กับกล้องของเขาที่กำลังบันทึกอยู่ด้วย กลับมาที่บ้านของรีเบคก้า ลูบี้บอกกับดีแลนว่าเธอไม่ค่อยสบาย แต่เขาก็ไม่สนใจ ตั้งใจดูวิธีการพันบุหรี่กัญชาที่กำลังแสดงอยู่ในจอชายที่กำลังพันบุหรี่กัญชาอยู่ในจอนั้นมีชื่อว่าเครตัน ขณะที่กำลังห่อเพื่อนชายหญิงของเขาก็โผล่มา บอกว่าจะขอใช้ห้องชั้นบนสักหน่อย เครตันก็บอกว่าตามสบาย เพราะเขากำลังจะออกไปขี่รถเล่นพอดีบรูคกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำชั้นบน ส่วนชายหญิงคู่รักกำลังเริ่มบรรเลงเซ็กกันอยู่ที่ชั้นล่าง ในตอนนั้นเองบรูคก็รู้สึกเหมือนมีใครเรียกเธอ เธอจึงออกมาจากห้องน้ำ เธอยืนเช็ดตัวอยู่ก่อนจะเดินไปเหยียบเลือด หนุ่มหัวตั้งเริ่มง่วงเลยบอกว่าน่าจะดูหนังต่อไม่ไหวแล้ว ในหนังก็ฉายไปในตอนที่บรูคกำลังเช็ดเลือดที่พื้นอยู่ ก็ถูกชายปริศนาเอาเข็มฉีดยามาแทงเข้าที่คอของเธอ แล้วเธอก็นิ่งไป ชายปริศนาคนนั้นเอามีดขึ้นมาเฉือนหน้าอกของเธอ เธอไม่มีแรงจะสู้ได้แต่ขยับเปลือกตาไปมา ในขณะที่ชายปริศนาเอาเลือดจากรอยเฉือนที่หน้าอกของเธอมาทาที่ปากเธอ แล้วมันก็จัดการเชือดคอเธอจนเลือดกระฉูด ที่ชั้นล่างคู่รักกำลังมีเซ็กกันอย่างเมามัน เธอถามชายหนุ่มว่าดีไหม ยังไม่ทันที่เขาจะตอบเธอ เธอก็ถูกมีดแทงเข้าที่กลางกระหม่อมโดยรีเบคก้า ตายคาที่ต่อหน้าแฟนของเขา ส่วนแอมเบอร์ก็ถูกเอิร์ลเอาเข็มขัดรัดคอตาย ตัดมาที่นายตำรวจบ๊อบบี้กำลังโทรคุยกับผู้ช่วยมาติน แจ้งเรื่องที่เขาจะจับเอิร์ลแต่เพราะเอิร์ลมีแม่เป็นนายกเทศมนตรีเลยแตะต้องไม่ได้ แต่เขามั่นใจ ตอนนี้ดีแลนกับลูบี้ถูกรีเบคก้าจับตัวไว้ เธอบังคับให้ลูบี้ทายวิลเลียม ส่วนเธอก็มายั่วดีแลนแต่เขาไม่เล่นด้วย เธอเลยเปลี่ยนไปหาชายหนุ่มหัวตั้งแทน ชายหนุ่มหัวตั้งพยายามขัดขืนเธอ เธอเลยเอาเข็มฉีดยาที่ภายในมียาขัดทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้อยู่ แทงเข้าไปที่เส้นเลือดบริเวณคอของชายหนุ่มหัวตั้ง มันทำให้เขาขยับตัวไม่ได้ แล้วรีเบคก้าก็ล้วงเอาค้อนที่ซ่อนอยู่ออกมา ฟาดเข้าไปที่หัวของชายหนุ่มผมตั้ง จนกะโหลกแตก ตายคาที่ แต่แล้วเธอก็ยังไม่หยุดฟาดหัวของเขา นายตำรวจคนหนึ่งขับรถมาเจอกับบ๊อบบี้ในขณะที่ผู้ช่วยมาตินได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ เขาพยายามเรียกหาแอมเบอร์หรือเจนนี่แต่ก็ไม่มีเสียงตอบผู้ช่วยมาตินได้ยินเสียงเหมือนใครเดินอยู่ด้านบนเขาค่อยๆเดินถอยหลังไปจนพลาดถูกเอิร์ลใช้มีดแทงข้างหลังทะลุหน้าอกตายคาที่ในตอนนั้นรีเบคก้ายังจับดีแลนให้ดูหนังสยองของเธอโดยเนื้อเรื่องในตอนนี้เป็นฉากที่มีหญิงสาวเซ็กซี่สองคนลงมาข่มขืนชายหนุ่มที่ถูกจับให้นอนอยู่บนเครื่องตัดหัวมือของเขาถือเชือกที่มัดติดอยู่กับมีดโดยมีหญิงสาวกำลังมีเซ็กอยู่บนตัวเขาหนึ่งคนเธอเร่าร้อนจนชายหนุ่มทนไม่ไหวเผลอปล่อยเชือกทำให้มีดหล่นลงมาตัดคอเขาตายคาที่แต่แล้วจู่ๆก็มีชายที่เป็นเหมือนผู้กำกับชื่อโจนาธานโผล่ออกมาสั่งคัด เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดเป็นแค่การแสดงไม่ใช่เรื่องจริงจากนั้นเจคอบก็โผล่มาอีกเจคอบชี้ไปที่ดีแลนแล้วบอกว่าเขาคือรายต่อไปในตอนนั้นเองโจนาธานก็สั่งให้ถ่ายเพิ่มแต่เจนนี่ก็บอกว่าไม่มีเวลาแล้วทั้งคู่กำลังจะทะเลาะกันแต่เจคอบก็เข้ามาห้ามทับไว้ก่อนโจนาธานเลยสั่งถ่ายฉากต่อไปทันที ที่บาร์บ๊อบบี้กำลังจีบล็อกซี่อยู่ระหว่างนั้นเธอก็โทรหาแซมเกี่ยวกับปัญหาที่เจอก่อนที่เธอจะเรียกเขาว่ามิสเตอร์วาเลนไทน์บ๊อบบี้รู้สึกสะดุดกับชื่อมิสเตอร์วาเลนไทน์เขาจึงขอเลขที่บ้านของมิสเตอร์วาเลนไทน์ซึ่งปรากฏว่ามันเป็นเลขเดียวกับบ้านของผู้ต้องสงสัยที่บ้านถ่ายทำโซเฟียกำลังหัวเสียกับการที่ต้องถ่ายแก้บ่อยๆทำให้งบมันบานปลายโจนาธานได้ยินก็เข้ามาหาเรื่องเธอในตอนนั้นโทนี่ก็เริ่มบ่นกับปัญหาของเขาให้พวกเจคอบรับทราบก่อนจะบอกว่าขอลาออกแต่แล้วเจคอบก็ยิงใส่เขาทันทีก่อนจะเดินจากไปส่วนโทนี่ก็ถูกโจนาธานยิงกอกปากตายคาที่เจคอบเริ่มทะเลาะกับโจนาธานแล้วโจนาธานก็ไปทะเลาะกับโซเฟียอีกเจคอบพยายามห้ามโจนาธานก่อนจะไล่เขาออกไปจากบ้านก่อนจะกลับมาพูดเอาใจโซเฟียว่าเดี๋ยวจะฆ่าโจนาธานเหมือนกับที่ฆ่าโทนี่ซะเลยเจคอบกับโจนาธานออกมานอกบ้านแล้วก็เริ่มทะเลาะกันหนักขึ้นเรื่อยๆจนทั้งคู่ต่อยกันแล้วเจคอบก็ควักมีดออกจากกระเป๋ากางเกงแทงโจนาธานจนล้มลงไปตายคาที่ที่บ้านของเอิร์ลบ๊อบบี้และล็อกซี่เข้ามาในบ้านเขาเดินสำรวจไปจนได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือดังมาเบาๆเมื่อเขาเดินตามเสียงไปเขาก็เจอกับเจนนี่ที่อยู่ในสภาพอิดโรยเธอพยายามพูดถึงผู้ช่วยมาตินที่มาช่วยเธอแต่ถูกฆ่าไปซะก่อนบ๊อบบี้เขาพยายามถามว่าใครทำเธอก็ตอบอย่างตัวสั่นว่าเอิร์ลเป็นคนทำกลับไปที่บ้านถ่ายทำโซเฟียลืมตาตื่นขึ้นมาเธอก็เรียกหาเจคอบทันทีแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับตอนนั้นเองเธอถูกมัดแขนทั้งสองข้างติดกับเตียงเธอยิ้มอย่างพึงพอใจเพราะคิดว่าเจคอบกำลังจะเล่นเซ็กซาดิสกับเธอ เธอพยายามเรียกเจคอบอีกครั้งแต่เขาก็ไม่ตอบ จู่ๆจอห์นนี่ในชุดชายปริศนาก็เดินเข้ามาในห้อง เขาค่อยๆเดินเข้าไปหาโซเฟีย ที่บ้านของเอิร์ลเจนนี่ชี้ไปที่ผนังให้บ๊อบบี้เห็นกล้อง CCTV ที่ติดอยู่ที่เพดาน บ๊อบบี้ส่องไฟฉายไปที่กล้องนั่น ก่อนจะพูดอย่างหัวเสียว่ามีคนกำลังดูเราอยู่ ตัดกลับมาที่ห้องของโซเฟีย ชายปริศนาพยายามยั่วโซเฟียจนเธอโกรธ ถ่มน้ำลายใส่หน้ากากของมัน มันเลยเอาที่ม้วนผมขึ้นมา แทงเข้าไปในอวัยวะเพศของโซเฟียอย่างบ้าคลั่ง โซเฟียได้แต่ร้องกรีดอย่างเจ็บปวดสลับกับเรียกหาเจคอบ แล้วชายปริศนาก็หยุดมือ มันหยิบเอายาขัดขึ้นมาแทงที่คอของโซเฟีย เธอนิ่งไป มันก็เอาที่ม้วนผมแทงอวัยวะเพศของเธออีกครั้ง คราวนี้มันปล่อยคาเอาไว้ แล้วไปต่อขั้วไฟฟ้าเข้ากับเครื่องม้วนผม จังหวะนั้นมาเรียก็มาช่วยปล่อยดีแลนและลูบี้ ลูบี้ถามมาเรียว่าทำไมช่วยพวกเธอ มาเรียก็ไม่ตอบ ได้แต่บอกให้พวกเขารีบหนีไป ดีแลนและลูบี้เลยค่อยๆเดินออกมาจากห้อง จังหวะนั้นรีเบคก้าก็โผล่มาขวางทางดีแลนไว้ มาเรียโผล่จากห้องออกมาเล็งปืนไปที่รีเบคก้า แล้วบอกให้ดีแลนหนีไป รีเบคก้าหันมาหามาเรียก่อนจะค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ มาเรียบอกว่าไม่อยากทำต่อไปแล้วรีบหนีกันดีกว่า แต่เหมือนรีเบคก้าจะไม่สนใจ แล้วก็ยกมีดขึ้นมาจะแทงมาเรีย เสียงปืนดังขึ้นในตอนที่ดีแลนไปถึงหน้าบ้านแล้ว ในตอนนั้นเองจอนนี่ก็โผล่มา เขาถือมีดสปาตาออกมาเตรียมจะสู้กับดีแลนที่ในมือมีเพียงแค่เข็มฉีดยาที่ภายในหลอดมียาคัดอยู่เท่านั้น จอนนี่ค่อยๆเดินเข้าไปหาดีแลน ในตอนที่เขาไม่ทันระวัง เขาก็ถูกมาเรียยิงจากทางด้านหลังเขาที่ไหล่ ทรุดตัวลงไปร้องโอดโอย และตอนที่เขากำลังจะหันไปฟันมาเรีย ดีแลนก็โดดพุ่งเข้าไปเอาเข็มฉีดยาแทงเข้าที่ไหล่ของเขา มันทำให้เขาตัวแข็งทรุดตัวลงไปนอน ที่บ้านของเอิร์ล บ๊อบบี้และล็อกซี่ค่อยๆประคองพาเจนนี่ออกมาจากห้อง แต่ในตอนนั้นเอง เอิร์ลก็โผล่มาขวางทางพวกเขาไว้ บ๊อบบี้พยายามสู้ แต่โดยรูปร่างที่ต่างกันทำให้บ๊อบบี้สู้เอิร์ลไม่ได้ ถูกจับกดติดกำแพงก่อนที่เอิร์ลจะเอาหัวโขกหน้าของบ๊อบบี้ซ้ำๆ จนจมูกหักปากแตกทรุดลงกับพื้น ในตอนที่เอิร์ลกำลังจะเผด็จศึกนั้น ก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด เอิร์ลถูกยิงตายคาที่ แล้วแซมก็โผล่มา ล็อกซี่เรียกเขาว่ามิสเตอร์วาเลนไทน์ บ๊อบบี้ก็สงสัยว่าทำไมถึงเป็นแซม แซมก็พูดถึงหนังที่เจคอบสร้างว่ามันเจ๋งมากขนาดไหน มีทั้งโป๊เลือดสาด สร้างรายได้ให้เขาอย่างมหาศาล จนกระทั่งเอิร์ลดันพลาดไปฆ่าดอนน่า บ๊อบบี้ก็บอกว่าเขาคิดว่าเป็นเลจิน่าซะอีก แล้วแซมก็บอกว่าตอนแรกมันก็คือเธอ แต่เขาแค่รับช่วงต่อจากเธอมาแค่นั้น และตอนนี้ทุกอย่างกำลังเข้าที่เข้าทางแล้ว กลับมาที่บ้านของเจคอบ คาเมนถามเครตันว่าทำไมบ้านเงียบจัง เครตันก็บอกว่าจอห์นนี่สติแตกไปแล้ว เพราะเจคอบก็ตาย โซเฟียก็ตาย แถมเขาฆ่ามาเรีย และยังยิงโจนาธานอีกด้วย คาเมนถามว่าจอห์นนี่อยู่ไหน เครตันก็ชี้ไปที่ห้องข้างหลัง ก่อนจะเตือนคาเมนว่าให้ระวังตัวด้วย เพราะตอนนี้จอห์นนี่ไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะเสพยาคัดเข้าไป ที่บ้านเอิร์ล บ๊อบบี้ถามแซมว่าทำไมเขาถึงไม่ฆ่าเจนนี่ แซมก็ยิ้มก่อนจะบอกว่าเจนนี่คือนางเอกของเรื่องเลยนะ จังหวะนั้นล็อกซี่ก็ถูกเจนนี่ใช้มีดแทงเข้าที่ท้อง ร้องอากออกมาจนตายคาที่ ที่บ้านของเอิร์ล แซมบอกให้บ๊อบบี้เล่นเกม Russian Roulette เขาสั่งให้บ๊อบบี้ยกปืนจ่อไปที่เขา พร้อมๆกับที่เขาก็จ่อปืนไปที่บ๊อบบี้ด้วยเหมือนกัน ก่อนจะบอกว่านี่คือวิธีการเล่น Russian Roulette ในแบบของเขา เมื่อเขานับถึง3ให้ลั่นไก ใครชนะก็จะได้ไปดูหนังที่เขาสร้าง เมื่อแซมนับถึง3ทั้งคู่ลั่นไกพร้อมกัน กระสุนออกจากปืนของทั้งคู่ แซมถูกยิงล้มลง ในขณะที่บ๊อบบี้ก็ถูกยิงเหมือนกัน หลังจากนั้นเจนนี่เข้ามาขอบคุณบ๊อบบี้ที่พยายามช่วยเธอ เธอจูบเข้าไปหนึ่งฟอร์ดก่อนจะลุกขึ้นมาเอาปืนยิงเขาตายคาที่ จอนนี่ยังคงบ่นเรื่องที่เคยทะเลาะกับเจคอบ และนั่นคือครั้งแรกที่ถูกเจคอบฉีดยาคัดใส่ ซึ่งมันต่างจากคนอื่น มันทำให้เขาเป็นมนุษย์มากขึ้น เขาเลยอยากรู้ว่ายาคัดถูกผลิตขึ้นที่ไหน ภายในรถจอนนี่ เครตัน และคาเมนกำลังเดินทางไปที่แห่งหนึ่ง ตัดภาพมาที่บักกำลังเสพยา ในขณะที่เครตัน จอนนี่ และคาเมน ถือปืนค่อยๆย่องเข้ามาในบ้านของบัก เครตันไปเจอกับบักยืนปัสสาวะอยู่ เขาเลยเอาปืนจ่อหัวบักลากออกมาจากห้องน้ำมาหาจอนนี่และคาเมน จอนนี่และเครตันเอาปืนจ่อไปที่หัวของบัก พร้อมกับให้บอกเรื่องของยาคัดมา แต่ยังไม่ทันที่บักจะพูดอะไร เจคอบที่คิดว่าตายไปแล้วก็โผล่มาเอาปืนจ่อหัวจอนนี่ เขาสั่งให้เครตันส่งปืนให้บัก บักได้ปืนก็จับตัวเครตันก็ติดกับกำแพง จังหวะนั้นคาเมนก็โผล่มาเอาปืนจ่อไปที่หัวของเจคอบเหมือนกัน ทั้งหมดคุยกันไปมา ก่อนที่เจคอบจะเก็บปืนของตัวเอง แล้วหันไปท้าทายคาเมนให้ยิงเขาได้เลย บักเห็นท่าไม่ดีก็รีบปล่อยตัวเครตัน ก่อนจะเตือนสติทุกคนว่าพวกเราคือครอบครัวนะ เครตันก็ออกมาช่วยพูดด้วย คาเมนและจอนนี่จึงลดปืนลง เจคอบเลยบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับจอนนี่แค่2คน ให้ทุกคนออกจากห้องไปให้หมด เจคอบพาจอนนี่มาที่ห้องผลิตยา จอนนี่รู้สึกอึ้งนิดๆ เขานั่งลงแล้วหยิบเข็มฉีดยาที่มียาคัดมาดู มันทำให้เจคอบรู้ว่าเขาเสพยาขัด เขาต่อว่าจอนนี่ว่าทำไมถึงเสพยา แต่จอนนี่ก็ตอบว่าเพราะมันช่วยทำให้เขาสงบลง เจคอบเลยบอกว่าจะกลับไปที่สถานบำบัด และเมื่อเสร็จงาน เขาและจอนนี่จะไปฉลองกันที่ดาดฟ้าของสถานบำบัด ที่สถานบำบัด เครตันลงไปเปิดประตูห้องกักขัง โดยมีเจคอบตะโกนสั่งอยู่ที่ห้องบัญชาการด้านบน เครตันหยิบปืนจากตู้เข้าไปในส่วนกักกัน ส่วนเจคอบเขาเดินลงไปหาชายคนหนึ่งที่กำลังหั่นเนื้อสดอยู่ เจคอบพยายามคุยกับเขาเหมือนว่าเขาเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับของประกอบฉาก ก่อนจะเดินไปเปิดตู้เย็น ก็เจอเขากับคนทำซาวถูกมัดเลือดอาบอยู่ในตู้ เจคอบหัวเสียมากต่อว่าชายคนนั้นไป แต่เขาก็เหมือนจะไม่สนใจอะไร เจคอบเลยเดินออกจากห้องนั้นไป ชายหนุ่มคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่ารอให้เขากินไอ้สาวคนนี้หมดซะก่อนเถอะ ว่าแล้วก็กัดเข้าไปที่เนื้อสดที่ห้อยอยู่ใกล้ๆเคี้ยวไปหนึ่งคำ เจคอบเดินไปลากเอาดีแลนออกมาหาพวกจอนนี่ คาเมนและวิลเลียมที่ยืนรออยู่ สักพักลูบี้ก็ถูกสโตนและคู่หูพาออกมาด้วยเหมือนกัน พวกเขาพาทั้งสองไปที่ห้องห้องหนึ่ง ในตอนนั้นเจคอบก็บอกให้วิลเลียมไปเตรียมตัวแสดง เขาก็ตอบว่าเขาพร้อมมานานแล้ว ในตอนนั้นเองสโตนและคู่หูก็พาลูบี้และดีแลนไปขังแยกห้องกัน จากนั้นเจคอบก็โดดลงมาจากห้องบัญชาการ บอกว่าเปลี่ยนแผนนิดหน่อย จากที่ตั้งใจว่าจะเป็นคนร้ายตามล่าคนดี แต่คราวนี้เขาจะให้ทั้งหมดแย่งกันตามล่า ใครเจอใครก็จัดการคนคนนั้นได้เลย ว่าแล้วก็เปิดประตูห้องขังปล่อยพวกนักโทษ และดีแลนกับลูบี้ออกมา ดีแลนรีบพาลูบี้หนี แต่ก็ไปเจอเข้ากับวิลเลียมโผล่มาขวางทางพวกเขาเอาไว้ เจคอบนั่งดูกล้องทุกตัวผ่านเครื่องมอนิเตอร์ ตอนนี้ดีแลนกับลูบี้ก็หนีไปจนถึงห้องห้องหนึ่ง ด้านในมีคาเมนกำลังแกล้งสาวใส่แว่นที่ถูกมัดแขนนอนอยู่ ดีแลนกับลูบี้เดินย่องผ่านหน้าห้องนั้นไป หลังจากที่คาเมนร้องเพลงกล่อมเด็กจบ จอนนี่ก็ยกค้อนขึ้นมาทุบสาวแว่นตายคาที่ท่ามกลางเสียงหัวเราะของคาเมน สโตนและคู่หูเดินล่าดีแลนและลูบี้ไปอย่างใจเย็น ดีแลนและลูบี้พากันหนีไปเรื่อยๆ ในตอนนั้นเอง สโตนก็เผอิญเจอเข้ากับวิลเลียม เขาเลยจับวิลเลียมตอกหมุดเหล็กที่ฝ่ามือและเท้าติดกับประตู วิลเลียมร้องออกมาดังลั่นด้วยความเจ็บปวด ในตอนนั้นเอง ดีแลนและลูบี้ก็โผล่มาเก็บปืนที่ตกอยู่ด้านหน้าของวิลเลียมหนีไป ส่วนวิลเลียมนั้นก็ถูกสโตนที่แอบอยู่ข้างหลัง เอามีดแทงทะลุอกตายคาที่ สโตนกับคู่หูก็เดินมาเจอกัน สโตนพูดถึงเรื่องของเขากับคู่หูที่ผ่านมา คาเมนก็เดินเข้ามาพูดยั่วยวนพวกเขา แล้วก็เดินออกไป ก่อนที่จอนนี่จะขังพวกเขาไว้ในห้องนั้น แล้วจุดไฟเผาทั้งสองคนจนตาย ดีแลนและลูบี้พากันหนีออกมาได้ ก่อนจะมุ่งตรงไปที่ประตูหมายเลข6หลังจากที่จัดการกับสโตนและคู่หูเสร็จแล้ว คาเมนกับจอนนี่ก็เดินมาเจอเข้ากับเครตัน จอนนี่ผลักคาเมนพร้อมกับบอกให้เธอหนีไป เครตันชักปืนออกมาจ่อจอนนี่ ตอนนั้นเองเจคอบที่อยู่ชั้น2ก็เล็งปืนมาที่เครตันเหมือนกัน ทั้งสามท้าทายกันไปมา ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้น ดีแลนค่อยๆเดินออกไปด้านนอกหลังจากที่ประตูค่อยๆเปิด โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าลูบี้กำลังเล็งปืนไปที่เขาอยู่ เมื่อเขาหันหลังกลับมาก็ถามลูบี้ว่าเธอกำลังทำอะไร ลูบี้สั่งให้เขาคุกเข่าลง แล้วรีเบคก้าก็โผล่มาทางด้านหลังของดีแลน เธอเอามีดแทงที่หลังของเขาทันที ในตอนนั้นเองเจคอบก็เข้ามาสั่ง cut ก่อนจะตบมือเดินลงมาจากบันได ทักทายรูบี้และรีเบคก้า โดยเฉลยว่าลูบี้คือลูกสาวอีกคนของเขา ก่อนจะยิงดีแลนตายคาที่ ทั้งสามคนยิ้มล่าเริงดีใจ ที่หนังของพวกเขาถ่ายจบสักที ย้อนกลับไปก่อนที่ดีแลนจะถูกฆ่า เจคอบกับจอนนี่ออกมาสู้กันจนบาดเจ็บหนักกันทั้งคู่ จอนนี่ถามเรื่องของโซเฟียว่าจะทำยังไง เพราะเธอเป็นคนเดียวที่ติดต่อคนซื้อหนังได้ แต่เขาดันทำเธอตายไปซะแล้ว ตอนนั้นก็มีเสียงไซเรนของรถยกเข้ามาที่คุก จอนนี่พยุงร่างเจคอบไปที่หน้าคุก ปรากฏว่าคนที่ขับเข้ามาก็คือเหล่านักแสดงหนังเรื่องนี้ของเจคอบ จอนนี่พาเจคอบมาขึ้นรถยกหนีออกไปจากสถานกักกัน โดยมีบักวิ่งตามมาขึ้นรถทีหลัง แล้วรถก็ออกไป แล้วหนังก็จบลงไปแล้วนะครับ กับเรื่อง The Family ตระกูลโฉดโหดไม่ยั้ง สำหรับหนังเรื่องนี้เป็นหนังค่อนข้างอินดี้นะครับ ประมาณว่าสร้างหนังซ้อนหนังอีกทีหนึ่ง อีกทั้งการดำเนินเรื่องยังตัดสลับไปมาชวนงง เลยไม่รู้ว่าจะดูเป็นหนังสยอง หรือหนังคนเมายาดีสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำแนะนำหรืออยากให้ผมอัตตาหิ เอาหนังเรื่องไหนมาเล่า ก็สามารถเขียนบอกไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมในการนำเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังกันอีก ในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ
ถ้าคุณคือแฟนพันธุ์แท้หนังหายาก คุณชอบดูหนังที่ลึกลับพิเศษมากกว่าใคร ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของช่องดูอะไรดี ลัทธิแห่งความคลั่งไคล้ภาพยนตร์แบบสุดลิ่มทิ่มประตู รับชมเนื้อหาแบบจัดเต็มไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์โหวตเรื่องราวที่คุณอยากดูด้วยตัวของคุณเอง หรือแม้แต่กระทั่งจะรับชมภาพยนตร์เรื่องนั้นๆแบบเต็มเรื่อง ผ่านทางห้องลับที่สร้างเอาไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้น จงเลือกระดับความคลั่งไคล้ของคุณ แล้วลุยไปกับเราที่นี่ช่องดูอะไรดี